อากาศสดชื่น นี่ก็ทำอะไรกันวะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน โอ้รถสีชมพูอ่ะ
ไกลชิบหาย เฮีย
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
อืม
เขาไม่คุยกับกูอ่ะ
ขอมือก่อนละกัน
โอ้
เดี๋ยวดูตึงจ้า
รถติด มาแล้วรถ
อุ๊ยใครยิงกันอ่ะนาย
ออกผมให้นั่งครับออกครับรถผมครับ
เนี่ยกูเพิ่งเข้ามาไอ้สัตว์
ครับรถผมครับออกครับ
ร้อย ใครจะสู้กูเปล่าครับ ผมเพิ่งเข้ามาผมก็ เห็นคนไล่ยิงกันแล้วอะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ใครยิงวะ
นะครับ ยืมรถหน่อยนะครับ
ใครยิงวะ
หน่อยนะ
เอาเรื่องมาทุกคนเป็นไงอะ เราผมเข้าไป เรียบร้อยฮะอะไรจะปล้นเหรอ คุณรู้จักผู้ดูแลเมืองหรือเปล่า คุณรู้จักหรือเปล่า เมื่อกี้โดนปล้นใช่ไหมครับ ฮัลโหล ผมมาช่วยแล้วเมื่อกี้ ฮัลโหล เฮียมาช่วยไม่ตอบอีก เดี๋ยวผมไปทำงานดีกว่าทุกคน เรียกรถมาเลย เชี่ยแม่งมาแล้ว ทำงาน เน็ตปิ้งเหรอ เดี๋ยวยิงกับบานให้อ่ะ เอาไหมอ่ะ เรียบร้อยฮะ ไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปทำ เดี๋ยวไปทำงานในนี่ดีกว่า ยกรถยกรถ และหลังจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจไปทำงานดีกว่า ผมบอกแล้วบริษัทผมไม่ใช่ธรรมดา นี่ไง ถอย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  เสาไฟ กูชนเสาไฟขนาดนี้มึงดู รถมันขึ้นฟุตบาทไปยังให้ กูจอบกูจอบ เสาไฟเอ้ยหายพอดีอะ แล้วเราก็มาดูการทำงานแบบเร่งรัดกันเลยครับ มันไม่ใช่เลยนะ จะได้2,200อ่ะฮะ ปึ๊บ นี่ หลังจากทำงานเสร็จผมก็เลยตัดสินใจออกตรวจเมืองสักหน่อย เราจะยังไม่ชักปืนนะ
ไม่ดีควาย
เอาพูดไม่พอแล้วหนึ่ง
ว้าวว้าวสู้ไม่ได้RPG เลย ลงแล้วเนี่ย มา
ไอ้ไม่ได้ดิ
โอ้ยมันไม่ได้ปั๊มนี่หว่า ผมคือผู้ตรวจการนะอย่านะ อย่ามาประพฤติไม่ชอบกับผมนะ ยังไม่โดนวะ โอ้โห ปืนแม่งแรงกว่า มาแล้วเราเจอเกมตึงแล้วครับ จังหวะนี้ ล็อกปิดทางไว้ก่อน มาไหน จะมาข้างหลังเหรอ ออกออกออกไอ้เหี้ย กูติด บล็อก โอ้ ติดเหี้ยอะไรวะ เหี้ยงงเลยกู หัวร้อนมา จังหวะ โอ้ ทำไมมันคมจังวะ เราจะไม่ยอมแพ้ เพื่อพลเมืองของเรา กูไม่มีรถบล็อกเฉยๆเมื่อกี้ ยิงแรกมันก็ยิงไม่ได้ ไปแล้วเหรอวะ สุดท้ายเขาก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย และผมก็ได้ออกตรวจการเมืองต่อ จนกระทั่งมาเจอกับชายคนนี้ ที่ก่อเหตุวุ่นวาย เชี่ยพี่ และผมก็โดนต้อนรับแบบชุดใหญ่เบิกรถ1,500โอ้โหรถจริง เรียบร้อย สัตว์ รังแกผู้เล่นใหม่เหรอ โดนไปดิ ไอสัตว์ การรังแกกูเหรอ มึงอยู่ไหน เห็นแล้ว มึงหนีเหรอ มันจะเปิดรถหนีมาทุกคน ไม่โดนหรอวะ ไปแล้วก็ไปนะไอสัตว์รถกูระเบิดหมดเลย ไปแล้วก็ไปนะ อย่ามายุ่งกับกูอีกนะ กูจะไปทำงานแล้ว กูไม่เอาแล้วมันตามมาปะ คน ไอ้มีอะไรวะมีอะไร มาใส่กรอบมาด้วยปะ มีอะไรหนุ่มมีอะไร เฮีย ก็ค่อยคุยกันก็ค่อยคุยกันใจเย็นหนุ่มใจเย็น ไม่อยู่อ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เอาดิ มึงก็ตายไปกับกูอ่ะ สัตว์ เอาดิเอาดิ ลงไหมจะลงไหม เพื่อนกันหรือเปล่าเพื่อนกันจะช่วยกันก็ลงมา
เย็นดิครับพี่ผมไม่ได้ทำอะไร
อ๋อโทษครับนึกว่าพวกเดียวกัน มันไม่ไหวว่ะมันใส่เกราะว่ะ ยิงไม่โดนหัวมันด้วยอะ สัตว์ยิงคนมั่วเหรอ เจอกูเหี้ย ใครยิงวะ เนี่ยถ้าโดนหัวนัดเดียวตายเว้ยทุกคน นายฮัลโหลเราโทษทีเมื่อกี้นึกว่าพวกเดียวกันกับมันไง โทษทีครับโทษทีครับ
ครับผมไม่มีตี้ครับผมไม่มีตี้
อ๋อเห็นลงรถมาเมื่อกี้ขับรถรุ่นเดียวกันสีเดียวกันด้วยผมนึกว่าพวกเดียวกันไงผมก็เลยยิงไว้ก่อนมันมาแล้วข้างหลัง
ผมเอามานี่แหละเอารถมา
อ๋อครับครับ
เอารถไปทำ quest ก่อน
ระวังนะครับ RPG มี RPG รถใครสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP นี้อาจจะเป็น EP สุดท้ายสำหรับซีรีส์นี้แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมวิ่งเหมือนกันอะ โอ้ยรถใครวะขับดีจังวะ ไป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 